สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pichsinee Phookaow นิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสะท้อนคิดผลงานชิ้นที่2นะคะ เป็นผลงาน ที่มีชื่อว่า Bangkok Vintage นะคะ ก็เป็นผลงานในวิชา Basic Photography นะคะ ซึ่งเป็นวิชาการถ่ายภาพนะคะ โดยที่ สำหรับวิชานี้นะคะ เราก็จะมีการจัดทำนิทรรศการเกิดขึ้นนะคะ โดยที่ผลงานของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ โดยที่ชิ้นแรกก็คือมีชื่อว่าเป็นท่าน้ำยามเย็นนะคะ ก็เป็นภาพที่เราถ่ายย้อนแสงพระอาทิตย์ไปนะคะ แล้วก็เป็นภาพตรงท่าน้ำซึ่งก็มีเรือแล้วก็มีตึก ซึ่งเป็นภาพที่แสดงให้เห็นวัฒนธรรมที่ต่างกัน เป็นวิถีชีวิตของคนไทยที่มีการโดยสารโดยการใช้เรือตั้งแต่ในอดีต ซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีคอนโดแล้วก็มีตึกหรูๆตั้งอยู่ตามสองแม่น้ำนะคะสองข้างแม่น้ำมากมาย แต่ว่าการโดยสารโดยการใช้เรือเนี่ยก็ยังเป็นช่องทางหนึ่งที่ทุกคนก็ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของ กาลเวลาแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ ส่วนภาพที่สองนะคะ มีชื่อภาพว่า ความสุขของคุณลุงขายแผ่นเสียงนะคะ ก็คือจะเป็นภาพมีคุณลุงเจ้าของร้านขายแผ่นเสียง ซึ่งเป็นแผ่นเสียงใหญ่ ๆ นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะ ก็เป็นภาพคุณลุงกำลังก้มหน้าก้มตาจัดเรียงแผ่นเสียงอย่าง มีความสุข ก็เลยคือเป็นภาพที่ถ่ายอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะคะ เป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าต่อให้โลกเราเนี่ยจะเจริญไปขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ เป็น เหมือนในสมัยนั้นคุณลุง ของคุณลุงเนี่ย การเล่นแผ่นเสียงอันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนะคะ คุณลุงก็คือยังขายต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นความสุขเล็กๆของเขานะคะ ส่วนภาพที่3ก็จะเป็นภาพ ตึกสีขาวตึกหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายมุมถ่ายจากสะพานลอยลงมานะคะ ก็เป็นภาพ ตึกแสดงให้เห็นเหมือนเป็นตลาด แล้วก็มีถนน แล้วก็มี เส้นเสาไฟฟ้าต่างๆนะคะ ชื่อภาพว่าสำเพ็งThe City of Trader นะคะ ก็คือเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึง ระยะเวลาที่ผ่านไปจนถึง แล้วก็ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งภาพนี้เป็นภาพของตึกเก่า ซึ่งก็ได้รับการบูรณะแล้ว ก็คือยังดูใหม่ ก็คือดูใหม่ที่สุดในแถวนั้น แล้วก็ เป็นภาพผู้คนข้างล่างนะคะ ซึ่งสำเพ็งเนี่ยก็ได้แปรสภาพมาเป็นตลาดขายของไปแล้วนะคะ ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมค่ะ แล้วก็สำหรับปัญหาที่พบในการทำผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแรกก็คือ คือเรื่องการใช้กล้องนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเราได้กล้องมาอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยต้องใช้ยังไงก็คือในขณะที่เราเนี่ยเรียนวิชาการถ่ายภาพไป เราก็ต้องฝึกถ่ายภาพไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องถ่ายภาพมาให้ตรงกับหัวข้อนิทรรศการด้วย ซึ่งการใช้กล้องเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการถ่ายภาพ และสองก็คือปัญหาที่พบก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ การที่เราอาจจะได้ภาพออกมาเนี่ยไม่ตรงกับธีม อย่างธีมของเราคือ Bangkok Vintage นะคะ ซึ่งภาพบางภาพที่เราชอบ อาจจะไม่ใช่ภาพที่ตรงกับ ภายในนิทรรศการที่ต้องการทำให้อาจจะต้องมีการคัดเลือกภาพคัดเลือกใหม่ อาจจะต้องลบภาพที่เราชอบทิ้งใส่ภาพใหม่ ซึ่งที่เราอาจจะคิดว่าเราไม่ชอบ แต่ว่ามันโอเคแล้วก็เหมาะสมกับนิทรรศการนะคะสำหรับการแก้ปัญหาเนี้ยนะคะเราก็คือแก้ปัญหาอย่างเรื่องแรกเลยคือเรื่องกล้อง คือเราก็ต้องศึกษาด้วยตนเองมาเอามากๆ แล้วก็ต้องฝึกใช้ให้บ่อยๆ แล้วก็ในการเรียนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ตามที่อาจารย์สอนแล้วเราก็ต้องศึกษาเอง อีกเยอะๆเลย เราต้องรู้ว่าเทคนิคนี้จะทำให้ภาพออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาคือ ถ้าเราได้ธีมมาในหัวเนี่ย เราได้ธีมมาแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องคิดว่าภาพที่เราถ่ายออกมาในหัวอย่างเงี้ย เราต้องถ่ายอย่างไร อย่างเช่นสมมติถ้าเราได้สมมติธีมเราคือ Bangkok Vintage แต่สมมติ ในหัวเราอ่ะก็คือต้องเป็นภาพเก่าๆ แต่ถ้าเราไปถ่ายวัด มันก็อาจจะได้เป็นภาพเป็นวัด แต่ว่าอาจจะเป็นอารมณ์ยังไม่เก่ายังไม่วินเทจก็เป็นวัดธรรมดาทั่วไป ซึ่งภาพออกมาก็อาจจะสวยอาจจะมีรายละเอียดของวัดท้องฟ้าโครงสร้างต่างๆ แต่ว่ามันยังไม่เข้าธีมค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหาเนี้ยเราก็คืออาจจะต้องวาดภาพไว้ในหัวไว้ก่อนนะคะ ส่วนสำหรับการแก้ปัญหาเนี่ยคิดว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีการฝึกทักษะการใช้กล้อง แล้วก็ต้องถ่ายภาพออกมาให้ตรงธีมค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะในการแก้ปัญหาคือ ภาพออกมาตรงตามธีมที่ต้องการ แล้วก็การใช้กล้องของเราเนี่ยต่อไปนี้คือการใช้กล้องก็คือไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าภาพที่เราถ่ายออกมาเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะปรับแก้ให้ภาพออกมาเนี่ย ตามได้ตามที่เราต้องการนะคะสำหรับ สิ่งที่ควรเพิ่มเติมก็คือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาภาพของ คนอื่นเยอะๆ อย่างเช่นเราอาจว่างๆเนี่ยเราอาจจะเปิดดูภาพถ่ายตามหนังสือหรือตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามของบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราอาจจะต้อง ดูว่าภาพที่เขาถ่ายมาเป็นอย่างไร อย่างเช่นสมมุติ การใช้ค่าแสงอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูเลยว่าเนี่ยถ้าตอนเนี้ยอย่างเช่นตอนเย็น ถ้าเราปรับค่า โฟกัสปรับค่ารูรับแสงเงี้ย แล้วเรา อาจจะได้ภาพท้องฟ้าที่เป็นสีที่ไม่ใช่ตาเรามองเห็นเราอาจจะได้สีส้มมากๆ หรือว่าสีชมพูไปเลย สีม่วงไปเลย ซึ่งการศึกษาเพิ่มเติมในลักษณะนี้จะทำให้เราเนี่ย ได้รูปภาพออกมาที่ โอเคขึ้นสวยขึ้นแล้วก็มีความแตกต่างมากขึ้น สิ่งที่ได้รับจากการเรียนวิชา Basic Photography นะคะก็คืออย่างแรกคือใช้กล้องเป็นใช้กล้อง DSLR เป็นรู้ว่าต้องปรับอะไรอย่างไหนปรับตรงไหน รู้ว่ารูปออกมาเป็นแบบนี้เราควรจะต้องปรับค่าอะไรเพื่อให้ภาพออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สมจริงเท่าที่ตาเห็นมากที่สุด ส่วนการวางแผนงานให้มีคุณภาพนะคะ ก็คือ เราอาจจะต้องอย่างที่บอกก็คือ อาจจะต้องมีการวาดภาพคิดไว้ในหัวว่าสิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราทำได้เป็นอย่างไร แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันหรือว่า ฝึกปฏิบัติถ่ายภาพให้ออกมาได้ภาพที่เราต้องการมากที่สุดนะคะสำหรับเป้าหมายครั้งต่อไปนะคะคือ ถ้าเกิดสมมุติเรามีหัวข้อที่จะได้ถ่ายภาพมาใหม่อย่างนี้ เราก็อาจจะต้องมีการ คิดภาพไว้ในหัว คิดธีมไว้ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลต่างๆ ศึกษาสถานที่ที่คิดว่าดีๆ ที่คิดว่าเหมาะสม แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลงานที่ดีๆ ออกมาได้เองค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ